สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็อยู่กับหมอทรงยศนะครับที่ดรีมคลินิกแล้วก็คุณชิงชิงครับคุณชิงชิงหลังเสริมหน้าอกไป2
ค่ะ
สัปดาห์แล้วนะครับ ก็ รู้สึกว่าเข้าที่อย่างรวดเร็วเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นยังไงครับไซส์กับไซส์ใหม่กับ ลุคใหม่ของเราเนี่ยครับ Motiva 275 cc เนาะเป็นทรงฟูนะครับ
ใช่
ก็คิดว่าพอดีตัวไหมอันนี้
คิดว่าพอดีตัวนะคะแล้วก็เกินคาดที่คิดไว้เพราะว่าก็รู้สึกว่า มันสวยมากตามที่เราคิดว่าเนี่ยฝีมือคุณหมอต้องออกมาเป๊ะอย่างนี้แน่นอนแล้ว2 อาทิตย์ก็คือความเจ็บมันไม่มีเลยก็คือแทบจะปกติ100%เลย
ยืนยันว่า มาตั้งแต่ทำวันแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้มาเจ็บนอนติดเตียงไม่มีที่นี่แน่นอน
ใช่ไม่มีเลยไม่มีแบบนั้นเลย
ใช่ไหมไม่ ก็คือหายไวแล้วก็ไม่มีเขียวบวมช้ำนี่ไม่มี
ใช่ไม่มีเลยมีแค่แบบตึงๆเพราะว่าจากแผลแล้วก็จากแบบที่เนื้อเรามันตึงขึ้นแค่นั้นใช่
ฮะก็เหมือนเคสทุกๆเคสนะที่หมอทำก็คือเป็นการดมยาสลบแล้วก็มีการส่องกล้องนะครับการใส่สายเดนใส่ระบายเลือดเนาะซึ่งบางคนเนี่ยก็แอนตี้อยู่ว่าทำไมต้องมีสายเดนแต่ว่า ไม่อยากใส่ก็ไม่ว่ากันแต่ส่วนใหญ่คนไข้ทุกคนที่ใส่ไปเนี่ยมันหายเร็วกว่าแล้วก็นิ่มกว่าจริงๆแล้วก็รอยช้ำเนี่ยจะไม่มีส่วนใหญ่คนหมอที่บอกว่าเลือดหยุดได้เลือดไม่เทคนิคใหม่ไม่ต้องใส่สายเดนแต่พอ มาลองใส่สายเดนก็จะพบว่าอ๋อมันก็จะมีน้ำออกมาเพราะว่าความบวมความช้ำมันเกิดมาวันที่2วันที่3เราก็เลยใส่สายเดนอยู่แค่ 2-3 วันนั่นแหละก็เอาออกจะทำให้หายได้เร็วขึ้น รวมกับเทคนิคที่ผ่าตัดสองกล้องเนี่ยมันก็หายเร็วกว่าอยู่แล้วเนาะ ส่วนไซส์เนี่ยก็วันปรึกษาเนี่ยก็คุยกันนานเหมือนกันแล้วก็ตัดสินใจกันอยู่เป็นปี
เออใช่
<laughs> ก็อาจจะได้ถามแล้วคุณจริงๆก็อายุ20เท่าไหร่นะ
26จะ 27ค่ะ
26นะครับ คือจริงๆทำงานประมาณไหนล่ะที่อยาก คือไม่ได้เกี่ยวกับการเสริมหน้าอกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานสักทีเดียวเนาะ
ใช่ไม่เกี่ยวค่ะคือที่เสริมก็เพราะว่าอยากจะแต่งตัวแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองอะไรอย่างนี้เพราะว่าเป็นคนแบบค่อนข้างชอบแต่งตัวแบบว่าออกแนวแบบเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างนี้บิกินงบิกินี่อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ทำ งานเราก็ทำเหมือนทำงานคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมประมาณนั้นแต่ว่า ชีวิตส่วนตัวก็ต้องมีแบบแต่งตัวกันบ้างใช่ไหม
ค่ะ
มีปัญหายังไงอ่ะมันใส่ชุดแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ
จากเมื่อก่อนก็คือเหมือนบางชุดมันจะต้องโชว์เนินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าพยายามแบบว่าใส่ฟองน้ำดันหรือบาร์ดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบว่า
ก่อนครับ อืม อืม
เออเราอยากทำหน้าอกจริงๆแหละหลังจากที่มาปรึกษากับคุณหมอแล้ว1 ปีก็กลับไปคิดใช่ไหมคะว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราต้องการจริงๆอ่ะมันคือสิ่งนี้ไหมเออมันแบบ
เพราะว่าเดิมเนี่ยมันก็คือเป็นมีมันใส่ชุดก็ไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าเนื้อเดิมมีอยู่สัก150 cc มีเหมือนเป็นคัพเอน่าจะประมาณคัพเอ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องเหมือนใส่ฟองน้ำบ้างใส่บราดันบ้างใช่ไหมครับ
อืมใช
ใช่ใช่ไหมเราก็
่
ยังคิดว่าเอ๊ะเราก็สามารถดันต่อได้นี่ <laughs> ใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าเออมาปรึกษาแล้วก็หายไปก่อนนั่งคิดอยู่สักพักหนึ่ง
<laughs> ใช่ ค่ะ
อ่า เราแปลว่ามันมีความกังวลอะไรเกี่ยวกับเสริมหน้าอกอยู่
ก่อนที่จะเสริมใช่ไหมคะก่อนที่จะเสริมก็มีกังวลแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องยาสลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้าง กลัวความปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าที่ดรีมคลินิกก็จะมีวิสัญญีแพทย์คอยดูแลให้เนาะซึ่งการดมยาแบบสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็มีวิสัญญีแพทย์แล้วก็เทคนิคการผ่าตัดที่ดีเลือกแพทย์เฉพาะทางเนี่ยมันมักจะไม่มีปัญหาปลอดภัยอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้า
อืม
ใครแบบ งบแบบอะไรล่ะคุม budget เอางบประมาณเน้นแต่ราคาถูกบางทีก็จะได้แต่พวกยาชายาเบลอทำนมราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะอาจจะเกิดปัญหาได้เพราะว่าไม่มีวิสัญญีเขาก็จะฉีดยาให้แต่ยาชาก็มีนะบางที่
อ๋อ
ให้กินยานอนหลับ ให้ฉีดยาชาหรือว่าฉีดยาเบลอให้มันมึนๆไปแค่นี้อันนี้อาจจะเกิดปัญหาเพราะว่าการให้ยาที่มันไม่แบบ100%เนี่ย มันก็จะเกิดปัญหา ตอนที่ผ่าตัดเนี่ยอาจจะไม่สามารถควบคุมความเจ็บได้ก็คนไข้ดิ้นไปดิ้นมาอาจจะมีแบบเลือดออกเยอะทะลุอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีปัญหาถึงกับชีวิตได้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยคนจริงๆก็
อ๋อ
กังวลเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งเนาะสุดท้ายก็คือเขาก็ศึกษามาแหละว่าการทำหน้าอกเนี่ยเราก็ต้องเลือกดมยาสลบเลือกแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งเนาะ
ใช่
เรามีการเช็คอะไรยังไงบ้างครับถ้าสมมติว่าจะเสริมหน้าอกเนี่ย
ค่ะ ก็จริงๆแล้วหนูจากที่ดูมาใช่ไหมคะคือจริงๆเห็นของเปเปอร์นั่นแหละก็เลยชอบแล้วก็เอ้ย เริ่มมาศึกษาว่าดรีมคลินิกคุณหมอคือใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ลองเอาไป search ดูก็เห็นว่าคุณหมอเป็นแพทย์เฉพาะทางและทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะลองเข้าไปปรึกษาดูก่อนก็เลยพอเข้ามาปรึกษาดูพอคุยกับคุณหมอก็เห็นว่าคุณหมอเนี่ยมีเทคนิคที่เฉพาะทางของคุณหมอเลยแต่ละอย่างคือแบบดูเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แบบอุ๊ยเรารู้สึกว่าเราไว้วางใจแล้วก็รู้สึกว่า ที่นี่ต้องปลอดภัยแล้วทำออกมาสวยไปแน่นอน
อ๋อ
เน้นสวยไปแน่นอนอย่างที่เราพอใจเลยเนาะ
สวยไปแน่นอนใช่
ก็คือ
ค่ะ
มีความหน้าอกที่มันไม่เท่ากันสองข้างนั่นแหละครับแล้วกระดูกที่มันนูนข้างมีความยุบอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยหมอก็จะมีการจัดทรงยืดเนื้อแล้วก็เย็บล็อกทรงซึ่งการที่ทำอะไรที่มันเยอะกว่าที่อื่นเนี่ยก็คือการจัดทรงให้มันดีเนี่ยมันสำคัญเพราะว่าการเสริมหน้าอกแบบทั่วๆไปเนี่ยเขาเน้นแค่ว่าเปิดแผลเอาทำโพรงเอาซิลิโคนยัดใส่โพรงแล้วก็คิดว่ามันก็คงจะอยู่ตรงนั้นแหละแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่
ใช่
คือด้วยความที่กระดูกซี่โครงของคนเราอ่ะมันจะมีความเอียงความยุบไม่เท่ากันซ้ายกับขวาเนี่ยมันก็จะมีความไหล อย่างจะเจอกันถ้าเราศึกษากันดีๆเนี่ยในท้องตลาดจะเจอว่าทำไปทำไปสัก 3-4 เดือนหัวนมชี้ไปคนละทิศคนละทางนมก็ไหลออกไปข้างๆร่องอกก็ห่างไปเรื่อยๆหรือบางคนเนี่ยนะนมตกลงไปข้างล่างหัวนมชี้ขึ้นลงไม่เท่ากันเนี่ยเจอบ่อยมากๆมากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นก็การที่เรามีการเลือกเทคนิคผ่าตัดที่ดีเย็บล็อกปรับทรงมีการที่วัดขนาดซิลิโคนให้มันพอดีจริงๆเนี่ยคือเป็นคีย์หลักเลยที่จะทำให้ได้หน้าอกที่สวยแล้วก็ สวยแล้วไปอยู่กับเราเป็นนานๆนะครับได้ทรงตามที่คนไข้ต้องการแล้วรวมถึงการปรึกษาเนี่ย ก็เน้นว่าให้ตามที่คนไข้ชอบจริงๆมีการลองตัวลองจริงๆในไซส์ที่มันพอดีและปลอดภัยเนาะ ซึ่งคนจริงๆมาปรึกษากับหมอก็คุยกันนานเป็นครึ่งชั่วโมงแน่นอนว่า
<laughs> ใช่
แต่ละรอบเนาะ
ใช่
มีได้ไปปรึกษาที่อื่นด้วยไหมคะ
ที่อื่นก็แบบว่ามีปรึกษาออนไลน์แต่ว่าแบบว่า
อืม
ยังไม่ได้ไปต่อหน้า
แล้ววันที่แบบมาปรึกษาคุณหมอเราประทับใจอะไรคุณหมอแบบถึงแบบเราถึงเลือกแบบฉันไปคิดในใจแล้วแบบเดี๋ยวฉันต้องมาทำกับคุณหมอเนี่ยเดี๋ยวลองแชร์ประสบการณ์ให้ทางบ้านได้ฟังหน่อยนะคะ
อ๋อเพราะว่าคือแบบว่าคุณหมอบอกปัญหาเราแบบว่ามันเยอะกว่าที่เราคิดไว้เช่นแบบว่าเรื่องปัญหาซิลิโคนเอ้ยขอโทษค่ะเรื่องซี่โครงเราที่ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าหัวนมตำแหน่งหัวนมเรามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเราก็เอ๊ะปกติเราก็คิดว่ามันก็แบบว่า
คิดว่าเรา
เท่า
เรา
ปกติ
กันมาตลอดนะแต่คือแบบเอ้ยเพิ่งมารู้ปัญหาวันนี้จากคุณหมอเลยแล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าคุณหมอคือผู้เชี่ยวชาญที่เราตามหา
อืม
แล้วสิ่งที่คุณหมอวัดคือแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะคือทำออกมาคือเหมือนที่คุณหมอพูดเลย
มันก็เหมือนตอนที่ให้ลองเลยเนาะ
ใช่
ถึงแม้ว่าจะใส่เท่าหรือไม่เท่ากันเนาะเขาก็จะสามารถแก้ให้มันมากลับมาเท่ากันได้
ใช
ถ้าที่นี่นะก็จะเน้นว่าสองข้างมันต้องเท่ากัน
่
จากเดิมที่แต่ละคนมีความไม่เท่ากันอยู่มีปัญหาของเนื้อนมอยู่คนเรานมอ่ะมันไม่กลมหรอกนมธรรมชาติอ่ะมันจะมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่เช่นมันเอียงมันเบี้ยวมันมีความห้อยมันมีความ หน้าอกที่มีความบุ๋มหรือว่านูนที่ผิดปกติซ้ายกับขวาไม่เท่ากัน แต่คนเรามักจะไม่รู้คนเราจะไม่ค่อยรู้ตัวเพราะมันไม่มีปัญหากับการใช้ชีวิตปัญหา แต่ว่ามันจะมีปัญหากับตอนที่ทำเสร็จแล้วถ้าคนที่หลายๆคนเนี่ยมีปัญหาหน้าอกมันไม่เท่ากันแต่ว่าไม่รู้ตัวแล้วหมอก็ถ้าหมอไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดตรงเนี้ย ใส่เท่าๆกันไปหรือว่าไม่ได้ปรับทรงให้มันดีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเบี้ยวผิดตำแหน่งเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เป็นยังไงครับหลังจากทำไปรู้สึกว่าหายเร็วหรือว่า กลับมาใช้ชีวิตได้รวดเร็วแค่ไหนครับจริง
หนูว่ามันแบบว่าเจ็บน้อยกว่าที่คิดมากๆแล้วก็แบบว่าความเจ็บมันแบบว่ามันหายไปคือสำหรับหนูคือวันที่สองก็เบาแหละแล้ววันที่สามนี่คือแบบมันเบามากๆจนแบบว่าเอ้ยรู้สึกว่าแบบ
ๆอ่า
คือไม่คิดว่าจะไวขนาดนั้นใช่
อืมก็คือเรียกว่าสัก4-5 3-4 วันอ่ะก็กลับไปใช้ชีวิตได้เกือบปกติแล้ว
ใช่เกือบปกติ
แต่ว่ามันไม่ได้แบบยกของหนักๆหรือว่าออกกำลังอะได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะอย่างนั้นไม่ได้
เพราะว่า ถ้าจะใช้แรงหนักๆก็ต้องรอสัก3 สัปดาห์ไปแล้วเนาะแต่ว่าถ้าจะเรียกว่าแต่งตัวสวยเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เนี่ยก็เรียกว่าแต่งตัวได้แล้ว
อืม
ถ้าอย่างดูอย่างในรูปอะเนาะที่ จริงๆส่งมาก็บอกว่าเออเปลี่ยนลุคเลยเนาะการแต่งตัวนี่สามารถจะใส่เสื้อผ้าได้หลากหลาย
ใช่
ใช่มากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ ใช่ในแบบที่เราชอบเลย
เปลี่ยนลุคเลยจริงๆใช้คำว่าเปลี่ยนลุคเลย
นี่แหละ สิ่งที่มาเติมเต็มเขาเรียกว่าสิ่งที่มาเติมเต็มเลยค่ะ
อ่า สุดท้ายก็คือที่รอคอยเนาะนั่งคิดมาคือมาปรึกษากับหมอเมื่อปีที่แล้ว <laughs> แล้วเขาก็เอากลับไปคิดอีกสักโหหลายหลายเดือนอยู่เหมือนกันเนาะ
อืมใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คิดคือเขาก็คิดก็ยังกังวลเรื่องความปลอดภัยอันหนึ่งแล้วก็ไซส์ไหนดีใช่ไหมครับว่า
ใช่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 ค่ะ
ใช่ไหมไซส์ไหนดีซึ่งจริงๆหลายๆคนก็ไม่ได้มั่นใจว่าไซส์ไหนจะเหมาะกับเราเพราะว่าที่ดรีมคลินิกเนี่ยหมอจะไม่ได้แบบอ๋อฟันธงชับคุณต้อง300คุณต้อง250คือแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีชุดมีอะไรนะความอยากจะแต่งตัวเนี่ยสไตล์ไม่เหมือนกัน ถ้าบางคนแบบเรียบร้อยหน่อยเขาจะใส่แบบถ้าอย่างตัวคุณจริงๆอ่ะก็จะบางคนก็แบบว่า220ซีซีก็พอแล้วบางคนเขาแบบต้องการแค่คับบี กับแบบไม่ได้แบบเซ็กซี่มากนักอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบไม่มีใครมีใครรู้อะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่สัก200นิดๆแต่ว่าบางคนที่แบบเซ็กซี่ขึ้นมาอีกระดับนึงก็จะประมาณ200ปลายๆอย่างเงี้ย250 270อย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ใช่
หรือบางคนเพราะเอาไม่เป็นไรขอแบบเซ็กซี่เห็นชัดเจนก็300กว่า
อืม
คือจริงก็สามารถทำได้แต่ว่า มาปรึกษาหมอดีกว่าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ร่างกายมันรับซิลิโคนได้ไม่เท่ากันเพราะถ้าเราไปฝืนมันใส่ใหญ่เกินตัวมันก็จะเกิดปัญหาเนาะซึ่งบางที่หมอก็จะไม่บอกนะว่าใส่ใหญ่คุณทำได้แต่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรเพราะ
อืม
การที่ใส่ซิลิโคนเกินตัวเนี่ยหมอเจอมาเยอะมากเลยนะในยุค10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนใส่ซิลิโคนที่มันเกินตัวแล้วเกิดปัญหาครับเพราะว่าซิลิโคนที่เกินตัวทำให้มันเกิดการพับตัวสุดท้ายเกิดพังผืดเร็วขึ้นแล้วก็เกิดแตกได้ง่ายขึ้น
อ๋อ โอ้โห
เคยจะเคย ดูใน โซเชียลก็จะเห็นว่าเอ้ยซิลิโคนแตกนี่แบบเจอกันเรื่อยๆเลยนะ
อืมใช่
ซิลิโคนแตกทำไมแตกทำไมซิลิโคนมันคุณภาพไม่ดีหรือจริงๆคือ มันไม่ใช่หรอกซิลิโคนมันผ่านอย.แต่ว่าการที่ มันใหญ่เกินตัวแล้วก็หมอเลือกรุ่นที่มันไม่พอดีกับตัวเนี่ยซิลิโคนมันเกิดการพับตัว
อ๋อ
ซิลิโคนเกิดพับเมื่อไหร่ตรงรอยพับนั่นแหละมันก็มีการรั่วอยู่ตรงนั้น
อื
ซึ่ง
อ๋อ
ม
ที่ดรีมคลินิกหมอไม่ต้องการให้เกิดภาวะนี้เนาะการที่จะใส่ใหญ่ยังไงก็ต้องเป็นทรงที่มันพุ่งให้มันพอดีกับตัว
ใช่
ก็ รับรองว่าถ้าจะใส่ใหญ่ก็ต้องใหญ่อย่างปลอดภัยนะที่ดรีมคลินิกเนาะถ้าหรือบางคนมีข้อจำกัดใส่ใหญ่ไม่ได้หมอก็จะบอกไปเลยว่าไม่ควรนะ
ถูกต้องค่ะ หมอบอกตรงๆเลยจะไม่ใส่ให้เลย
อืม
ใส่แล้วก็มีปัญหานะมีแบบเดี๋ยว
ใช่หมอพูดตรงเลย
ถ้าใส่ใหญ่เกินมันก็ออกข้างหรือไม่ก็มันจะชานะมันตัดเส้นประสาทไปหน้าหรือว่า มันมีปัญหานมแฝดได้นะบางคนก็ หลายๆคนก็บอก ไม่ใส่ก็ได้เพราะว่า ดูแล้วมันไม่ปลอดภัยเนาะ
อืม
คือทำนมทั้งทีเนี่ยมันก็ควรจะทำแล้วก็ให้อยู่กับเรานานๆนะอยู่ไป10ปี20ปี30ปีไปเลย
ใช่
ให้ปลอดภัยทำทั้งทีก็ไม่ควรจะแบบแก้บ่อยๆเนาะ
ค่ะ อืม
ทำทั้งทีก็ ต้องเลือกให้ดีคิดให้ดีๆเนาะไซส์ไหนก็
ใช่ถูกต้องค่ะ
เอาให้แบบเหมาะกับเราจริงๆจะได้ไม่ต้องมาอ๋อทำแล้วอีก2ปีมาเปลี่ยนแล้วก็อีก2ปีก็มาลดแล้วก็มาเพิ่มแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยทรงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ คือคุณชิงก็คงศึกษามานานแหละเพราะว่าเป็นปีที่หลังจากปรึกษาแล้วค่อยมาทำเนาะสุดท้ายก็คือได้
ใช่
หลังจากที่ตกตะกอนกับไซส์กับขนาดแล้วรู้สึกว่าเราไซส์นี้ก็คือ ตอบโจทย์เราจริงๆนะครับแล้วก็พอมาใช้ชีวิตนี่ก็แค่2สัปดาห์กว่าๆเนาะก็สามารถจะใช้ชีวิตแล้วก็ดูจะตอบโจทย์เราได้
ใช่
จริงๆนะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คนรอบข้างว่าไงบ้างครับเป็น
อ๋อ
feedback จากคนรอบข้าง
ก็ชมว่าสวยกันทุกคนเลย ใช่แล้วก็บอกว่าแบบว่า เหมือนแบบว่าเกินกว่าที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชมว่าหมอเก่งทำสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยหายไวไม่เจ็บแล้วก็นมนิ่ม <laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบว่ามีแต่คนมาถามว่าแบบเจ็บไหมเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่ามันไม่เจ็บเลยนะตั้งแต่วันแรกอะไรอย่างเงี้ยจะมีแต่แบบตึงๆตรงแผลแล้วก็ตรงแบบเต้านมเรา
แล้วก็ความเป็นธรรมชาติก็คือที่นี่แหละเน้นว่าต้องธรรมชาติใช่ไหมเรื่องความที่มันเกินออกข้างหรือว่าล้นเป็นขอบเป็นบล็อกเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ไม่มีแน่นอนใช่ไหมเพราะว่าอันนี้ก็ดู ถึงจะเป็นทรงกลมมันก็ไม่ได้แบบโหกลมเป็นบล็อก
ใช่ใช่
คือบางที่เนี่ยเขาใส่ทรงหยดน้ำจอยอะไรกันมาแต่ว่าก็ยังเป็นบล็อกก็เพราะว่าเทคนิคการที่เขาไม่ยืดเนื้ออะไรให้มันดีเนี่ยคือสรุปว่า ซิลิโคนอ่ะมันก็แค่ ประมาณสัก 20-30% เท่านั้นแหละ
อืม
เทคนิคการวางซิลิโคนมันสำคัญเทคนิคการที่จะผ่าตัดให้ดีแล้วก็หยุดเลือดแล้วก็เทคนิคการที่จะปรับทรงต่างๆให้มันเหมาะให้ซิลิโคนมันเข้ากับตัวเรามากที่สุดเนี่ยคือสำคัญที่สุดเลยซึ่งมันใช้แพทย์ที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นแพทย์เฉพาะทางจริงๆนะครับ
ใช่ซิลิโคนสำคัญแต่คุณหมอสำคัญกว่า
สำคัญกว่า
ครับก็นี้ก็ได้ feedback ดีๆนะครับจากคุณชิงชิงนะครับแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวเราก็มาตรวจ follow up กันเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวมีรายการ Real Review คนไข้
ถึงตอนนั้นเราจะมาเจาะประเด็นสำคัญอีกทีเนาะ
ประสบการณ์ จากคนไข้จริงๆเนี่ยก็เราก็ติดตามกันได้นะครับเพราะว่าที่ดรีมคลินิกก็เน้นว่าคนไข้จริงๆนี่แหละเราก็ เน้นรีวิวจริงๆภาพถ่ายทางการแพทย์ไม่ได้ใส่ภาพที่แบบ ดันให้มันสวยแบบโอเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ติดตามเรียวรีวิวที่ดรีมคลินิกเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ